อืม อยู่ที่เดิมแล้วเหรอ เราย้ายย้ายถิ่นฐานดีไหมอ่ะไปไปไปเอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า honkaistarrail กันอีกแล้ว วันนี้ผมมี เอ่อ <laughs> จะอธิบายยังไงดีวะ คือผมไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่เว้ย ผมคิดอยู่ในหัวว่า เออคาฟกาเป็นตัว DoT ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัว crit ล่ะ เออ วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะมาเล่นคาฟกาในรูปแบบของอ่าติด crit เน้นอัตรา crit damage crit แล้วก็ เอ ที เค ไม่รู้ speed จะทำได้หรือเปล่า แต่ก็ลองดูนะ เดี๋ยวผม อ่าทำถ้าถามว่าผมจะใส่เซตไหนเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวละครก่อน อ่ะ ผมจะทำแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าผม อ่า อันนี้คือ stat ปัจจุบันของผมนะคาฟกาผม เอ ที เค สี่พันหนึ่งร้อย อ่า speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มันก็ธรรมดาธรรมดา เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ แล้วผมก็มีตัว support สองตัวอย่างพี่เจียวชิว อ่าซัมโป แล้วก็ให้หัวหัวนี่แหละ อ่า ให้นางเจนถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายตัวไหนวะ ตัวนี้เพิ่ม เอ ที เค ขึ้นไปรับรองว่าคาฟกาผมแรงขึ้นแน่ แต่วันนี้ผมไม่ได้เล่นตัว DoT ไง ผมจะไม่ได้เล่นคาฟกาในฐานะตัว DoT แต่ว่าผมจะมาเล่นเป็นตัว crit ซึ่งผมจะทำแบบนี้ทุกคน ผมมีเซตหนึ่งอยู่ที่ อ่าเพิ่มอัตรา crit ดีมากๆ ก็คือตัวนี้เว้ย อ่า พวกเนี้ยเซตของคาร่า ผมจะเอาตัวนี้แหละ ไปให้คาฟกาเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน อ่า อย่างแรกผมจะเปลี่ยน อ่า ไอเซตเอ่อ Prisoner ตัวนี้ เปลี่ยนจากของคาร่าให้เน้น crit rate กับ damage crit แทนนะ ถึงมันจะไม่มี เอ ที ก็อ่ะ ใส่เข้าไป ส่วนมือฮะ ผมจะใส่เหมือนเดิมนะ ของคาร่าเนี่ยคุณดู stat ดิเฟ stat แม่งอย่างดีอ่ะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับคาฟก้ากูดิ <laughs> แต่แต่กูก็ต้องทำนะ กูว่าคลิปที่ลงไปปุ๊บ กูน่าจะโดน main คาฟก้าด่ากูแน่วะ ส่วนต่อไปเสื้อแน่นอนว่าเราจะเล่นเป็นตัว crit เนาะ เพราะงั้นเราจะใส่เป็นเสื้อ crit แล้วดู stat ดิเพื่อนดู stat ดิ <laughs> crit rate stat หลัก แล้วคลิปดู stat รองดิ damage crit เต็มเต็มใส่เข้าไป ส่วนรองเท้า อันนี้เริ่มคิดหนักละ คือผมไม่มี speed ไง คือกูมี speed แค่อันเนี้ย แต่ speed แต่ละอันมันไม่มี crit rate ไม่มี crit damage เลยแม้แต่นิดเดียว ของจริงริวเหรอ อืม ก็ได้อะแต่อืมหรือว่าเราไม่ต้องใส่ของคาร่าก็ได้วะแต่ผมขอดูของจริงริวอะนะ โอ้ ของจริงริวอย่างเหี้ย <laughs> กูไม่ใส่ก็ได้ กูไม่ใส่ของคาร่าก็ได้ อ่ะ ผมเปลี่ยนของคาร่า เราจะลดทอนเอลดทอน speed ลงนะ แล้วกูจะให้ใครดึงขึ้นวะ กูไม่มีโบเนียด้วย ไม่มีสปาโคแล้วกูก็ไม่มีซันเดย์ เปิดไม่ทัน ลูกแก้วเราต้องเน้นเป็น damage ไฟฟ้า แต่ว่าในกรณีของผมผมจะเล่นเป็นตัว crit เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอหาก่อนว่ามีตัวไหนที่มันเน้น crit บ้าง โอเคสรุปเซตนี้ไม่มีสักอย่างเลย <laughs> งั้นก็ต้องใส่ของคาร่าใช่ไหมทุกคนดูสิใส่ก็ใส่วะ มา เชือกมันต้องเป็น เอ ที เค อยู่แล้วใช่ไหมเราคือแต่กูจะเอาตัวไหนอะที่มันมี crit rate crit damage คาร่า ใช่ คาร่าเหมือนเดิม <laughs> โอเค ประมาณนี้สำหรับเอ่อ relic เนาะทีนี้มาดู light cone ดีกว่า แน่นอนว่าเราจะเล่นเป็นตัวติด cri เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่ light cone ตัวนี้เนาะเราจะใส่ตัวนี้แทน อ่า ตัวนี้ อันนี้นะฮะ มันจะเพิ่มอัตรา cri สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือขัดสองนะ ทีนี้มาดู trace นะ trace ที่ผมอัพหมดเลยนะ นี่ผมอัพหมดเลย คือไม่อัพให้หมดน่ะ เพราะว่าผมชอบคาฟก้ามาก คือชอบตั้งแต่ตอนที่ผมเปิดมาแล้วไม่ได้ ตอนแรกนึกว่าจะหลุด rate เป็นเวลซะละ <laughs> ส่วนอีลอนนะ ผมไม่มี อี หนึ่ง นะ ผมไม่มี อี หนึ่ง เลย คือเปิดมาได้ปุ๊บผมก็ไม่เปิด อี หนึ่ง เลย เพราะผมสำหรับผมนะ คาฟก้าไม่มี อี หนึ่ง ก็โหดแล้ว แต่นี่มันคาฟก้า cri ไง <laughs> กูจะรอดไปเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมมาดู stat หลักกันก่อนนะ โย่ what the hell อะไรวะเนี่ย เอ ที เค สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด crit rate เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์และ damage cri หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อืม ก็ถือว่าได้นะ แต่จะแรงไหมนะอีกเรื่องหนึ่ง speed ทุกคนดู speed นะ น้อยมาก น้อยก็โคตรร้อยเก้าคือเข้าใจผมด้วยผมไม่มีรองเท้า speed ที่มันเพิ่ม stat crit rate crit damage หรือ เอ ที เค ขอไว้ก็ขอไว้ครับ เอ๊ะหรือว่าเราต้องเปลี่ยนของจิงหลิวดีวะ อ่ะ ไหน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 ก็ไหนไหนละลองใส่ของจิงหลิวหน่อยสิยัยเออของจิงหลิวไม่ดีวะ <laughs> โอเค crit rate แปดสิบเอ็ด นะ อ่า ทีนี้ผมจะจัดทีมยังไงก่อนเหมือนเดิมอะถ้าผมจัดทีมแบบผมก็ใส่เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเอาทิงหยุนเข้าไปเพิ่มเนาะ เราจะเอาทิงหยุนเข้าไปเพิ่ม เพราะว่าเราจะ buff ให้คาฟก้าเราแรงขึ้น ประจวบเหมาะกับให้หัวหัวเปิดถ้าไม่ตายเพิ่ม เอ ที เค บอกเลยว่าคาฟก้าตียังไงก็ไส้แตกอะแล้วก็ให้ตัว support เทพอย่างตัวเนี้ย จิงหลิว เออไม่ใช่จิงหลิวสัตว์เจียวชิว คลิปนี้ออกไปกูน่าจะโดนแฟนๆ เออไม่ใช่ดิ น่าจะโดน main คาฟก้าด่ากูยับอะ <laughs> อ่าสำหรับใครที่เป็น main คาฟก้าก็ขอไปฮะ ขอโทษครับผม อ่า คิดซะว่าเป็นคอนเทนต์แล้วกันเนาะ คือผมไม่เห็นไม่เคยเห็นใครทำเลย เพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนแรกที่ทำ <laughs> หรือว่ามีคนทำแล้ววะกูไม่รู้ป่ะ เดี๋ยวผมไปลองในอ่า Simulate Universe กันก่อน test กันก่อนว่ามันจะได้ผลไหม <laughs> มา
一気に片
อ่ะ ตามที่บอก ตามที่บอกไปนะฮะ เราจะเอาทิงหยุนไป buff เอ ที เค กับคาฟก้า
諸悪退
เริ่ม
火力が足りない。
ตีปกติไปก่อนเลย
立ちなさい。
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นไหนปะ <laughs> ว้าว crit rate แปดสิบหก damage crit ร้อยเก้าสิบสี่ oh my goodness ตีทีที่ damage จะเท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้เหี้ยติด crit รัวๆเลย ไอ้เหี้ยติด crit รัวๆเลย บ้าปะเนี่ย เอออ๋อกดผิดว่ะ โทษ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 โอเคครับเพื่อนๆ บอสตัวแรกเรามาเจอเป็นพี่อ้วนนะฮะ <laughs> พี่อ้วน คือพูดซะน่าเกลียดเลยกูก็อ้วนไม่ใช่เหรอวะ มา อย่างที่บอกฮะ คาฟก้าผมดู stat นี่ <laughs> โอ้กูยอมอ่ะ แต่ก็ต้องเล่นวะ มา เอ เอ ไม่ใช่ ไม่ใช่
弱火で煮るか強火で。
ฮะ เอาใหม่เอาใหม่ เออ
困ります。退散。
มา มึงจะมาหยามกับ Kafka ติด crit ของกูได้เหรอ ดูนะ ป๊าบ โอ้โหเจ็ดหมื่นสอง เพิ่ม เอ ที เค ก่อน เพิ่ม เอ ที เค ก่อน ติด crit รัวๆเลยเชี่ยสี่หมื่นห้าได้อยู่
お褒めに預かりこ
มา เราเบรกศัตรูเลยแล้วกัน
ぜひ召し上がってください。
อันนั้นมันไม่ใช่ไฮไลท์หลักๆของเราสิ ไฮไลท์หลักๆคือ นี่ ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายแล้วตรง stat ก่อน เอ ที เค สามพันสี่ บวกกับ หนึ่งหนึ่งห้าห้า เท่าไหร่วะ เดี๋ยวคิดเลขก่อนนะทุกคน ไอ้เหี้ย แล้วมึงเอาคนโง่เลขมาคิดเลขเนี่ยนะ <laughs> โอเค สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า บวกกับ หนึ่งหนึ่งห้าห้า เป็น สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่า damage จะเท่าไหร่ ดู ไอสัตว์หมื่นสี่หมื่นห้ามึงบ้าปะเนี่ย
落ち着いて。
ไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละ
客をもてなさないと。
ลำพังแค่นี้ก็แรงแล้ว ติด crit นี่นึกสภาพไม่ได้เลย โอ้โห ไม่ตายด้วย เต็มเต็มเลย ไม่เป็นไร กูมีนี่ กูมีนี่
お褒めにあせっかくですから。
มันจะตายแล้ว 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 ลาขาดนะเพื่อน อย่ามาอยากเขาคาฟก้าติดคลีคูก็พอ <laughs> กูคิดได้ไงเนี่ย แล้วเอาคนโง่เลขมาคิดเลขให้กู ไอ้เหี้ยไอ้กูก็ทำไปได้ไอ้สัส <laughs> โอ้ my goodness อะไรแบบเนี้ย อืม มึงโดนคนแรกเลยเพื่อน เบรกเลยเหี้ยหมื่นแปด ไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ย มันเกินไปละ อ้าวเหี้ย กูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ยอ่า เจอตัวปัญหาแล้วเพื่อนๆ เจอตัวปัญหาแล้ว อีนี่ อีนี่แหละ เกลียดที่สุดในโลก มึงมาจบตอนนี้แหละ ใครก็ได้ แต่อย่าเป็นคาฟก้าก็พอ ไม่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 ไอ้ หัวหัวกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้หัวกู
お褒めにあせっかくですから、ぜひ
ไอ้
ってください。
天の珍奇をも一心同期。
อ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมึงต้องตีสถานะไฟฟ้าของกูอะเออเออเฮียหมื่นเก้า ไอ้สัตว์สองแสนโอ้มึงบ้าปะเนี่ย ลำพังแค่นี้ก็โหดร้ายแล้ว
素晴らしい。
ว้าย เอาเลย ตีก่อนตีก่อนเลย ตี ตี เฮ้ยเฮ้ยทันทันไหมทันไหมเนี่ย อีกสามอีกสี่ชิ้น โอ้ดูสูงไม่น่าจะทันว่ะไอ้เหี้ยอีกสองชิ้นเอง โอ้ย เอาเบรกเหรอเอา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 ตายแล้วเหรอ โอเคเพื่อนๆ last boss มาถึงแล้วมิสเตอร์สวอล็อกโอ้โห โอ้โห มาทุกคน Kafka ติด crit นะฮะ Kafka ติด crit มาดูซิว่าจะสู้กับมิสเตอร์สวอล็อกได้ไหม แล้วไม่เปิดมาเรียกพวกพวกไปก่อนเลยนะ ไม่เป็นไร กูมีนี่เปิด ulti หัวหัว อ่าเจนเพิ่ม damage ให้กับ Kafka ด้วยทิงหยินแล้วก็อะไรนะเอ่ออ่า มึงเอาสถานะไฟไม่เป็นอ้า มา <laughs> ศัตรูมาเป็นกลุ่มแบบนี้ขอดู stat ก่อนนะ Crit rate แปดสิบหกอ๋อ crit damage หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โอ้น่าจะเยอะกว่านี้ว่ะ เออไม่เป็นไร กดที่เผลอมา โอ้ยสองสองแสนเก้าได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย เบรกเลย <laughs> เบรกโคตรแรง ป้าบ ชิบหอยแล้วไง อย่าตีถึงยืนกูก็พอนะเพื่อน เออหัวหัวกูโดนแล้ว เฮ้ยแทงหยุน ไม่ไม่ไม่แทงหยุนไม่ไม่แทงหยุนแทงหยุนไม่ไม่ เอ้ยเฮ้ยแม่แล้วแม่งเกณฑ์ล็อกทิ้งหยุนกูคนแรกเลยเหรอวะใจเย็นสิ มึงใจเย็นกับกูก่อนก็ได้ ทำไงก็ได้ฮะปกเราต้องปกป้องหัวเอาเชี่ยก็เอาไอ้สัส โอ้แม่งกูก็ลืมไปว่ากูต้องเก็บพลังงานให้กับคาฟก้ากู โอ้ยเฮีย สามแสนเฮ้ยอีกตัวหนึ่งไปแล้วว่ะ ไม่ล็อกอันนี้กูละ แล้วมึงก็ไปคนหนึ่งไปมึงอะ ไอ้เหี้ยไปเลย เออเอาไงดีวะ ตีปกติเลยแล้วกัน เอาละพี่เกมไม่เอาจริงละมา เราจะไม่เปิดถ้าไม่ตายคาฟก้านะ เออหัวหัวกู ย้อย โอ้ยเหี้ย ไอ้สัสไม่นะชิบหายเลยไง เอาไงดีวะไอ้สัสเอ้ย โอ้ยมันเอาครับผมมันเอาครับแม่ผมไป เอาครับกล้าพูนมาพี่ โอ้ย ไม่ต้อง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  ไม่ต้องเลยมึงก็ไม่ต้องเลย ไปนะมึงอ่ะอ่าฮะ เมื่อกี้กูทำแม่ผมเหรอ ฮะ กูทำแม่ผมเหรอ คุณทำแม่ผมเหรอ เออเฮ้ยเย้ยโอเคเอ้ย มันไม่ได้แย่นะเพื่อนๆ Kafka ติด crit เนี่ย แต่ว่าคำถามคือ main Kafka จะด่ากูไหม <laughs> แล้วไม่มี damage ไฟฟ้าด้วย ใช่ ไม่มี damage ไฟฟ้า ไม่ก็มีแต่ damage กายภาพ เอาเข้าไปดิ main main Kafka ด่ากูยับ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะลองเอา Kafka ติด crit ของผมเนี่ย ไปฟาร์มของดูว่ามันจะเป็นยังไงวะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะเอา Black Swan ไปเล่นนะฮะ ส่วนเจียวชิวผมก็อ่านั่นแหละ เอามาเล่นควบคู่กับทิงวินก็พอ เอ้ยเดี๋ยวลองสอง dot ดีไหมน่าสนใจนะเว้ย เออ ลองเอา triple dot ดู เอา triple dot ไปดูจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวผมจะปล่อย auto ไปเลยนะฮะ อ่ะ ดูว่าจะเป็นยังไงวะ อ่า เปิดด้วยเจียวชิวก่อนเลย แล้วก็เอาหัวหัวกูไปก่อนเลยไปมึงอะ มาไฮไลท์ของเราเป็นยังไงบ้าง Kafka damage เท่าไหร่ อ่า ธรรมดาไปเปล่าวะ
皆そこで深淵を迎え
ธรรมดาไปเปล่าเออช่างมันเถอะ โอ้ยเหี้ย
八角。
อืมน้องนิกจะเอากูไปแล้ว น้องนิกใจเย็นกับกูก่อนดิเพื่อน
皆そこで深淵を迎えよ。
แสนหนึ่งอ่า เจียวชิวเท่าไหร่เอ่ย ดูดิ แปดหมื่นคาฟก้าล่ะ แสนแปด โอ้โห แล้วไปยิงทีเดียวไม่ไปเลยว่ะ เออ เอาอีกละ เอาอีกละ มา มุกเดิม มุกเดิม เอาชื่อกูกดผิด กูจะเอาเจียว กูจะเอาคัมแบ็กสปอนก่อน โอ้โห เออจ้ามัน เจียวชิวเท่าไหร่ ดูดิ damage อัปเดตหน่อย เก้าหมื่นอ๋อ
皆そこで深淵を迎えよ。
แล้วแบล็กสวอน แสนห้าคาฟก้า ขอสักสองแสนได้ไหม อ้าว พอพูดสองแสนไม่ก็มาจริงๆด้วย
ぜひ召し上がってください。
さようなら。
บูม ไปเลย เอื้อ โอ้ ไม่ ไม่ต้องการไอ้นี่เว้ย <laughs> อ่ะ คือเป้าหมายที่ผมเอามาฟาร์มเนี่ย ง่ายๆฮะ ผมจะฟาร์มให้กับอาคารอนเลย ใช่ ผมมีอาคารอนนะ นะ ดูหน่อยสิ อาคารอน นี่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  มันไม่ไม่ไปไหนเลยเว้ย ไม่ไปไหนเลย ดูดิ มือก็ห่วย รองเท้าก็ห่วย ลูกแก้วก็ห่วย เชือกไม่ห่วย เชือกเก็บไว้ก่อน เดรสก็ยังไม่ได้อัพ แต่หมายถึงอัพแค่บางส่วนแล้วนะ ไม่มีประจำตัว แล้วก็ไม่มี อี หนึ่ง อี สอง เหมือน ไอ ดี หลักก็ด้วย ใช่ อันนี้คือ E ไอ ดี รองฮะ ไปเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ ผมจะผมจะปล่อยให้ Kafka ฟาร์มไปอย่างนั้นนะ แล้วผมมาดูผลงานก่อนว่า Kafka ติด crit เนี่ย มันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เนี่ยกูก็สรรหาทำไปเรื่อยอะ
最悪の
โอ้โหเขียนจ่าย skill ทีเดียวแม่งสองแสนห้า ไม่ เออเออกูพูดผิดกูผิด ไม่
皆そこで深淵を迎えよ。
มา Kafka damage ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย สามแสนสองไปเลย ไปเลยเหี้ยมึงไม่ใช่เซตที่กูต้องการเพื่อนอะแต่ดูหน่อย what โอ้โอ้ยเหี้ย
せっかくですから、ぜひ召し上がってください。
皆そこで深淵を迎えよ。さようなら。
อ้าวไปแล้วเหรอ โอ้โห กูเขียนมือถือ สองสามครั้งเอง ห้าสิบห้าวิ damage ลม อัตรา crit damage crit ถึงไม่มี เอ ที เค แต่เก็บไว้ก่อน อ่ะเผื่อตัวแท้งแล้วกัน หรือมันอาจจะไม่มีก็ได้
立ちなさい。
ป้าบปีโจมตีปกติ โจมตีต่อเนื่องหมื่นห้า
せっかくですから、
อืม
ぜひ召し上がってください。
皆そこで深淵を迎えよ。
กูว่าคลิปนี้ออกไปนี่กูโดนด่ายับแน่ ไอ้ขนาดมึงบ้าเปล่า Kafka ติด crit มึงคิดอะไรของมึงอยู่เนี่ย เออคือผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมเคยทำนะนะครั้งหนึ่งแต่ว่ามาทำอีกทีหนึ่ง <laughs> เออมันสนุกดีอ่ะ ระวังรอบหน้าจะเจอตัว damage ที่ใช้ เอช พี โจมตี แต่ไม่ใช่ blade นะ แต่เป็นตัวอื่นแทน <laughs> อืม โอ้ยเจ็บเต็มๆเลย น้องนิกอย่าทำกับพี่อย่างนี้สิลูก เฮ้ยเหี้ย
せっかくですから、ぜひ召し上が
อืมหมาล่าอร่อยจังเลย
こで深淵を
อันนี้อะไรเนี่ยอ้ามือกับคอกูอ้า
さようなら。
ปั๊บปั๊ม
最悪の力。
เออ มันไม่มีแล้วลูก เอ้ย แม่แม่แม่อ้าว ติดแค่แข็งแล้ววะ
立ちなさい。
ไอ้เหี้ย ไปแล้ว หมดเรียบร้อย ได้ ไม่ ไม่ กูกดผิดอัน ฮะ เอ ที เค เออ ถ้ามึงเป็น crit rate crit damage นะ กูจะดีใจกว่านี้ แต่ที่มึงออกอัตราสถานะกับต้านสถานะให้กู อะไรอ่ะ โอ้ สรุปฟาร์มมาไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเหรอ <laughs> เออ ถึงไม่ได้อะไรแต่เราก็นะ Kafka ติด crit เป็นไงล่ะเพื่อนๆ ไงล่ะ Kafka ติด crit <laughs> โอ้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เดี๋ยวกูโดน main Kafka ด่ากลับไปเป็นที่เดิมไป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  โอเคฮะ เรานำ stat เดิมของ Kafka กลับคืนมาแล้วนะฮะ ต้องรีบเปลี่ยนไม่งั้นกูโดนด่า <laughs> ก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับคลิปผมนะ กับความคิดสุดโต่งที่กูอุตส่าห์คิดขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ขอร้องอ่ะ ใครที่เป็น main Kafka ได้โปรดอย่าด่าผมผมขอผมขอโทษ ผมจะทำครั้งนี้แค่ครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่ทำอีกเลยนะ ผมขอโทษผมขอโทษ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป แล้วมาดูกันสิว่านมดาตัวละครพวกเนี้ย ใครจะโดนกูเอามาปู้ยี่ปู้ยำเด็ก <laughs> โอเค ไปละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน